สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิว Osmo Action 1 นะครับ กล้อง Action Cam มือ 2 ณ ตอนนี้นะปี 2024 เนี่ย หาซื้อได้ประมาณ 3,000 กว่าบาท ผมได้ตอนนี้มา 3,500 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ากล้องระดับ Action Cam ยุคแรกๆนะครับ ราคามือ 2 3,500 กว่าบาท เราจะได้ footage เป็นแบบไหนนะครับ ผมจะใช้ Setting 4K 60 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายกลางคืน วันนี้จะไปเซเว่นเฉยๆ เดี๋ยวจะอัดวิดีโอมาให้ดูว่าถ่ายขับรถแล้วก็ถ่ายไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ย ราคา 3,000 กว่าบาทในการถ่ายกลางคืนเนี่ย คุณภาพประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวมาดู footage กันนะ เดี๋ยวไปลุยกันเลย
จริงๆมันมีเซเว่นหลายเซเว่นนะ เดี๋ยวผมจะขี่ให้มันไกลหน่อยแล้วกันนะ เพื่อจะได้เห็นแสงแล้วก็ภาพได้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่หลังมช.นะ รถมันก็จะประมาณนี้แหละ ในช่วงเวลานี้นะ เวลา 1 ทุ่ม คนก็จะเลิกงาน เลิกเรียนมาหาอะไรกินกันแถวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเสียงสดๆนะ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยนะ ความสามารถของกล้องตัวนี้มันก็จะประมาณนี้นะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะ เผื่อว่าประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะครับ จริงๆผมตัวนี้จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมันมากหรอก แค่อยากจะเอามาถ่ายแล้วก็ให้มันเห็นภาพบรรยากาศเฉยๆว่าเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเอามาถ่ายตัวเองเวลาทำงานครับผม แต่ถ้าใครอยากได้ดีไปเลยอ่ะก็ต้องเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็น Osmo Action 4 ตัวนั้นอ่ะดี ดีมากๆเลย แต่ว่า ผมก็อาจจะยังไม่ซื้อครับ เพราะว่าเดี๋ยวราคามันก็จะลงมาเนาะ ตัวที่ผมเล็งไว้ก็จะมี Osmo Action 4 กับตัว Insta เนาะ 360 X3 นะครับ หรือว่า X2 ก็ได้ แต่ตอนนี้รอราคาลงก่อน ตอนนี้ราคามัน10,000 กว่าบาท ก็รอราคามันลงมาก่อน เดี๋ยวมันก็ลงมาครับ กล้อง Action Cam ราคาตกไวอยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมแวะเซเว่นสาขานี้แล้วกันนะ เราเลยเซเว่นมาตั้งหลายสาขาละ แต่ว่าอยากให้เห็นภาพไง สาขานี้ไม่มีของครับ เดี๋ยว ไปอีกสาขาหนึ่งก็ได้ จริงๆก็ ไปสาขาที่เราผ่านมาเมื่อกี้นั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวผมไปขับรถเล่น ให้เพื่อนๆดูก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยแวะ ซื้อของ ตอนกลางคืนฟุตเทจก็จะประมาณนี้นะ ถ้าใครซีเรียสเรื่องภาพแตกอะไรอย่างเงี้ย ก็ ตัดสินใจได้เลยครับว่าต้องจ่ายเงิน สูงขึ้น เพื่อที่จะใช้ตัวที่ใหม่ขึ้นนะ การจัดการ noise ของตัว กล้องรุ่นใหม่ก็จะดีกว่านี้นะครับ กล้องรุ่นนี้ก็จะทำได้ประมาณนี้แหละ เพราะ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีครับ ยิ่งซื้อของที่เทคโนโลยีสูงอ่ะ ก็จะได้ คุณภาพที่ดีกว่านะครับ ที่ดีกว่า อันนี้ก็อยู่กลางมช.นะ เดี๋ยวไปวน เดี๋ยวผมจะไปวนอ่างแก้วให้ดูตอนกลางคืนแล้วกันนะ เลี้ยวซ้ายก็เป็นอ่างแก้วแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาไป ตรงหน้ามอก่อน เพื่อที่จะได้ผ่านอ่างแก้วเต็มๆไปเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆของในมช.นะครับ จริงๆอ่ะผมอยู่ที่เนี่ยมาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ ที่นี่ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากครับ ศาลาแดง อ่างแก้วก็คนเยอะเหมือนกันนะวันนี้ โซนข้างล่างซ้ายมือก็จะมี คนเขาพา น้องหมาหมามาเล่นน้องหมาแมวนะครับมาเล่นกันนะครับ เอาไว้เป็นลานอเนกประสงค์ แล้วเดี๋ยวก็จะผ่านอ่างสีชมพูอ่างใหม่นะครับอ่างตาลอ่างตาดอะไรสักอย่างนี่แหละ มันก็สร้างอะไรเลยอีกไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวกลับละไปหลังมอเหมือนเดิมไปซื้อของนะครับ ตลาดฝายหิน
โอเค เพื่อนๆก็จะเห็นภาพแล้วนะครับว่าภาพรวมเนี่ยที่ถ่ายออกมามันประมาณไหนเนาะ setting ที่ผมใช้นะครับเป็น 4K 60 ธรรมดานะครับ ไม่ใช่โหมด HDR นะ เดี๋ยวผมจะมาลองโหมด HDR ให้อีกทีนึง แต่ว่าในของ HDR เนี่ยมันจะจำกัด frame rate อยู่ที่ 30 นะครับ มันก็จะไม่ได้ลื่นตาเหมือนแบบนี้นะครับ ไว้ ประกอบการตัดสินใจละกันถ้าสมมุติว่าอยากได้เป็น HDR ที่คุณภาพสูงกว่านี้ frame rate สูงกว่านี้ก็จะต้องเป็นตัวรุ่นใหม่นะ ตัวนี้ยังทำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ Osmo Action 1 นะครับ Osmo Action 1 ราคามือ 2 ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 3,000 3,500 ประมาณนี้นะครับ ก็ราคาไม่ได้แพงนะครับ แล้วก็สามารถเห็นภาพได้โดยรวมประมาณนี้ในโหมดกลางคืนนะ เดี๋ยวกลางวันเนี่ย เดี๋ยวจะ test ให้ดูอีกทีหนึ่งว่าระดับ 4K 60 เนี่ย ประมาณไหนนะครับ แต่ปกติที่อยู่ในช่องของผมมันจะเป็น Full HD 60 เนาะยังไม่ได้เป็น 4K 60 นะ เพราะว่าไฟล์มันค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมก็จะอัดเป็น 4K เนี่ยบางครั้งจริงๆ วันนี้ก็มาลอง 4K 60 ในโหมดกลางคืนให้ดูก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าจะลอง 4K 60 ในโหมดกลางวันให้ดูนะครับ ใครสงสัยตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ บ๊ายบาย